เขาประกาศขายบ้านหลังนี้มาประมาณ5ปีแล้วค่ะเป็นบ้านของเขาเองที่ที่สามีซื้อให้สามีเก่าซื้อให้แล้วเขาอยากขายบ้านหลังนี้ซึ่งเขาต้องการขายบ้านหลังนี้มา5ปีแล้วคุณเชื่อไหมว่าติดป้ายประกาศจนป้ายอะค่ะเปื่อยเน่าจนขาดวิ่นนะคะ แล้วถ่ายมาให้ครูดูครูรู้ว่าใครเชื่อจริงไม่จริง,ม,รงมันเป็นสัมผัสส่วนบุคคลนะคะไม่ได้โอ้โอวดแต่มันเป็นสัมผัสส่วนบุคคลค่ะเรารู้ได้ค่ะบางคนบอกเราว่านูน่นนี่นั่นโอ้ยดีนูน่นนี่นี่นี่แต่ในใจเขาไม่เชื่อเราครูรู้ไม่ต้องหลอกครูหรอกค่ะไม่พูดดีกว่าไม่ติดลบและไม่ติดบวกนะคะเพราะครูอะรู้ครูอะดูรู้ว่าเขาไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อครูนะ แต่ทําแบบนี้ให้รีโนเวทโดยการไม่ต้องทําอะไรใหม่แต่ให้ไปทําความสะอาดบ้านเหมือนเหมือนว่าคุณจะเข้าอยู่บ้านหลังนั้นนะคะให้ไปเปิดประตูแล้วก็ให้จุดทูปก้าดอกบอกหน้าบ้านนะคะว่าคุณนะต้องการที่จะขายบ้านหลังนี้ต้องการที่จะหาเจ้าของบ้านหลังนี้อย่างแท้จริงจุดทูปเก้าดอกแล้วให้คุณนะไปหาผ้าแดงมาเสร็จแล้วก็ให้เขียนครูกอธิบายให้ฟังแล้วครูบอกว่าให้คนมาทําความสะอาดบ้านหลังนี้ปร,ประดังว่าคุณะะจะเข้าอยู่ นะ,ะไม่ต้องทาสีใหม่ไม่ต้องรีโนเวทแบบถึงขั้นทาสีทำเฟอร์นิเจอร์ใหม่ไม่ต้องแล้วคุณจะมาอยู่ให้รู้สึกเป็นแบบนั้นให้ไปตั้งเข้ามาเลยเสร็จภายในวันเดียวแล้วคุณไปเปลี่ยนป้ายนะคะไปเปลี่ยนป้ายเลยไม่ต้องเขียนอะไรเยอะเขียนแค่ว่าขายด่วนนะฮะน,นี้ครูบอกเขานะฮะขายด่วนแล้วเขียนเบอร์โทรครูบอกแค่นี้จริงๆไม่ต้องบอกว่าต้องการขายบ้านเนื้อที่เท่านั้นเท่านี้พร้อมเฟอร์นิเจอร์ไม่ต้องวุ่นวายเอาผ้าขาวแล้วเขียนด้วยตัวหนังสือสีแดง ขายด่วนเสร็จแล้วให้เอาผ้าแดงมาเขียนพอเขียนเสร็จให้จุดธูปเก้าดอกเอาผลไม้วางบนพานเอาผ้าแดงวางเอาผ้าแดงวางเอาผลไม้วางในพานแล้วก็อธิษฐานจิตบอกเจ้าที่เจ้าทางเลยเจ้าบ้านเจ้าเรือนแห่งนั้นบอกว่าลูกอ่ะต้องการใช้เงินถ้าลูกต้องการเปลี่ยนมือต้องการให้เจ้าของบ้านที่แท้จริงเขาได้มาครอบครองถ้าลูกอ่ะสามารถเปลี่ยนมือได้ให้เจ้าของที่แท้จริงมาอยู่ได้ลูกอ่ะขายได้แล้วลูกจะทําบุญให้ แบบนั้นแบบน,แบบนี้แบบนี้อันนี้แล้วแต่คุณเลยเพราะว่าครูอจะไม่กําหนดให้เสร็จแล้วครูก็บอกเขาว่าแต่คุณทําแบบนั้นคือเราไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อฉันนะแต่ครูก็บอกว่าไม่ต้องเชื่อครูก็ได้ทำแบบเล่นๆไปทําแบบว่าเออลองดูซิอะไรแบบเนี้ยแล้วครูบอกว่า9วันอย่างเข้มข้น9วันวันละหนึ่งชั่วโมง เก้าวันนะเลือกเอาวันเวลาใกล้ๆก,กันสมมุติว่าทุกเย็นหรือว่าทุกค่าทุกก่อนนอนวันละหนึ่งชั่วโมงให้คุณสวดมนต์และนั่งสมาธิในเก้าวันนี้คุณจงอุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนบ้านหลังนี้เท่านั้นนะคะไอ้ที่หนึ่งชั่วโมงที่ทําเนี่ยอุทิศให้ตรงนี้เจาะจงเท่านั้นเขาเรียกว่าการทําบุญให้เฉพาะเจาะจงแล้วปรากฏว่าเขาไปทําแล้วครูบอกว่าคุณนะไม่ต้องเชื่อครูแต่ถ้าคุณอยากขายได้จริงๆคุณต้องมีวินยัยคุณต้องทําแบบ เบาๆสบายๆมีความเชื่อว่าคุณทําไปแล้วแล้วคุณขายได้แน่ๆแบบนี้ไม่ใช่ว่ามีความเชื่อครูนะแต่มีความเชื่อในสิ่งที่กําลังจะทําอะค่ะพอเขาทําคุณรู้ไหมเขาทําได้เก้าวันไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะบ้านเขาขายได้แล้วได้ในราคาที่ไม่มีการต่อรองที่กําลังจะบอกคุณว่าเราอะค่ะต้องลุกขึ้นมาทําอะไรบางอย่างที่แม้ว่ามันจะเชื่อยาก ครูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นราออะไรครูก็ไม่รู้ว่าเจ้าที่เจ้าทางท่านทําแบบนี้จริงเหรอท่านรับรู้จริงเหรอครูไม่รู้เพราะเราอยู่ในโลกของมนุษย์เราอยู่ในโลกของมนุษย์ที่มีกายหยาบแต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นท่านไม่มีกายหยาบท่านมีกายทิพย์เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่คุณทําโดยมีความเชื่อมันจะเกิดขึ้น